สวัสดีค่ะ พี่หน่อยนะคะจากศูนย์เมทัลชีทบลูสโคปเพชรบูรณ์นะคะ บริษัทสมศักดิ์หลังคาเหล็กค่ะค่ะ วันนี้นะคะพี่หน่อยนะคะจะมาแนะนำทุกท่านนะคะ เพราะว่าหลังคาแซนวิชนะคะ ทุกวันนี้นะคะก็จะมีนะคะอยู่หลายที่นะคะ แต่นะคะหลังคาแซนวิชของสมศักดิ์หลังคาเหล็กนะคะ แตกต่างจากหลังคาแซนวิชของที่อื่นแบบไหนนะคะค่ะ พี่หน่อยนะคะมามาให้ทุกท่านนะคะ ดูกันเลยนะคะว่าของเรานะคะแตกต่างอย่างไรนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ แผ่นนะคะ แผ่นด้านบนนะคะ แผ่นเมทัลชีทนะคะที่เราใช้นะคะ เราจะใช้นะคะแผ่นบลูสโคปนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าของเรานะคะจะขายแต่บลูสโคปนะคะ แผ่นด้านบนบลูสโคปนะคะ โฟม อี พี เอส และกาวที่เราใช้นะคะ กาวของเรานะคะจะก็จะนะคะอัดแน่นนะคะเท่ากับตัวแผ่นนะคะ เรียกว่าแน่นนะคะ แล้วก็จะมีการนะคะใช้เครื่องนะคะกดรีดทับกาวกับแผ่นให้อยู่ติดแน่นอีกทีนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าเราทำแบบไหนแตกต่างแบบไหนนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เริ่มนะคะ จากการเตรียมโฟม อี พี เอส นะคะ หนา สาม นิ้วนะคะ ค่ะ แผ่นที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นบูสโคปแซกครูนะคะ มีการรับประกันสีไม่ซีดจางนะคะ แปด ปีนะคะ รับประกันไม่เกิดปัญหาสนิม สิบห้า ปีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะนำแผ่นนะคะ มาอัดกาวให้แน่นๆนะคะ ด้วยเครื่องนะคะ ค่ะ ลองมาดูกันเลยค่ะ เราก็จะใส่แผ่นเข้าไปนะคะ ค่ะ เครื่องนะคะก็จะทำการนะคะ อัดกาวนะคะ ให้ตัวแผ่นเมทัลชีทของบูสโคปนะคะ ยึดติดกับตัวแผ่นนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโฟม อี พี เอส หนา สาม นิ้วนะคะ เป็นหลังคาแซนวิชค่ะ เรียกว่าสวยด้านบน สวยด้านล่างเลยนะคะ ด้านบนก็สวยด้านล่างก็สวยนะคะ